ด้วย
A tree is big.
ต้นไม้ใหญ่
The clouds are white.
สวยงาม
She is friendly.
เป็นมิตรอย่าง
She talks the tree.
ใครร้องได้ร้องเลย Adjective ที่
ได้พูดมา
ตามหลัง is am are verb to be นะเออเอยแถมยังขยายคำนามสามเชย เรียนรู้ไว้กันเลย เก่งอีกแน่นอน และพร้อมงามเพชรอ้วนชินผอมคนหนาว หากว่าน้องเป็นสาวก็คืออย่างนั่นไง เนี่ยก็ เนี่ยใกล้ปลาไก่ไดแห้ง แต่ถ้าลมมันแรง windy จำไว้ short สั้น long ยาว smart เก่ง ถ้าไม่เรียนจะเซ็ง stupid โง่ เออเยี่ยมเลย